โฉมหน้าอดีตรักดิวอริสราหลังเผยข้อมูลชี้ตัวพี่น้องบอกก่อนถูกจับพิรุธเป็นคนใกล้ตัวเรียกว่ากำลังเป็นที่จับตาและถูกได้รับความสนใจมากๆชนิดสายเผือกไม่ต้องหลับต้องนอนพักผ่อนกันเลยเมื่ออยู่ๆอีกหนึ่งนางร้ายตัวแม่อย่างดิวอริสราได้ออกมาโพสต์ข้อความทิ้งบอมไว้เมื่อคืนวันที่ สิบห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ผ่าน เฟซบุ๊ก ส่วนตัวประมาณว่าอาบ้านทำเว็บพนันใหญ่ชื่อมาเก๊าแปดแปดแปดมีพี่น้องสี่คนผู้ชายหมดชื่อเล่นบ่อทั้งบ้านน้องชื่อบิ๊กพึ่งมั่นวันนี้กำลังจะแต่งงานวันที่ ยี่สิบสอง มกราคมที่จะถึงคาดว่าวงการเว็บพนันออนไลน์น่าจะไปร่วมงานแต่งทั่วหน้าและมีคนมีชื่อเสียงร่วมงานเยอะสายสืบตำรวจใดๆทำงานด้วยครับมีข้อมูลอยู่แล้วอยากรวบใครรวบเลยฝากนักสืบและผู้มีประสบการณ์ทำงานด้วยค่ะปอลอไม่ผิดมีความรักและแต่งงานแต่ผิดที่ทำธุรกิจสกปรกไม่ขาวผิดกฎหมายและกล้าจัดงานใหญ่โตในขณะที่คนอื่นโดนจับการโชว์ความรวยที่ได้มาจากเว็บพนันที่หลอกตังคนไทยตำรวจไทยเก่งที่สุดทำคดีอื่นแล้วฝากคดีนี้ด้วยค่ะพี่ตำรวจงานนี้ชาวเน็ตหลายคนให้ความสนใจแห่แสดงความคิดเห็นกันสนั่นว่าบ่อที่ว่านั้นเป็นใครถึงขั้นติดแฮชแท็กดิวอริสราอันดับหนึ่งในทวิตเตอร์ในพริบตาเดียวและภายหลังจากที่ดิวอริสราโพสต์ข้อความได้สองชั่วโมงมีชาวเน็ตเข้ามากดไลค์กว่า หกหมื่น ไลค์และมีชาวเน็ตเข้ามาแสดงความเห็นกว่า หนึ่งหมื่น ความเห็นแล้วทางนี้ชาวเน็ตเองเริ่มจับพิรุธและย้อนความหลังโดยบางคนบอกว่าให้ลองไปส่องแฮชแท็ก เค ดี เค เจ ทางนี้เมื่อเข้าไปส่องจะพบว่าแท้จริงแล้วเป็นแฮชแท็กที่สาวดิวใช้กับอดีตรักเก่าอย่างเบนซ์ไดมอนด์ที่ในวันนี้เราจะพาทุกคนมายนโฉมอดีตรักเก่าของสาวดิวที่ตอนนี้กำลังถูกจับตาและให้ความสนใจทั้งนี้หากย้อนกลับไปดิวอริสราเคยจัดปาร์ตี้ฉลองวันเกิดอายุครบ สามสิบ ปีที่พัทยาก็มีคนสังเกตเห็นหนุ่มสวมเสื้อแบรนด์เนมที่นั่งข้างแนบชิดอยู่ข้างๆสาวดิวดูมุงมิ้งสวีทหวานเกินเบอร์ซึ่งหนุ่มตี๋คนนี้ก็ไม่ใช่ใครอื่นไกลแต่เป็นหวานใจคนใหม่ของดิวอริสราที่มีนามว่าเบนซ์เดมอนนั่นเองสำหรับเบนซ์เดมอนเป็นชื่อในวงการแข่งรถซุปเปอร์คาร์ที่ไม่มีใครไม่รู้จักโดยหนุ่มเบนนั้นชื่นชอบเรื่องรถมากๆจนผันตัวมาเป็นนักแข่งรถประเภท drift และเป็นผู้ครอบครองรถแต่งแบรนด์หรู Lamborghini Mad Bull Liberty Rogue Aventador วี สอง คันเท่ที่มีเพียงหนึ่งเดียวในเมืองไทยนอกจากนี้หนุ่มเบนซ์ยังดูแลกิจการอีกมากมายไม่ว่าจะเป็นร้านอาหารญี่ปุ่นแนวโอมากาเสะผับบาร์และนำเข้ารถยนต์เรียกว่าไม่ธรรมดาเลยจริงๆทางนี้เรื่องราวดังกล่าวไม่มีการยืนยันว่าเป็นพี่น้องของหนุ่มเบนซ์จริงหรือไม่แต่ทางนี้พบว่าทางด้านเฟซและ ไอ จี ได้ถูกปิดไปแล้วและเรื่องราวจะจบอย่างไรนั้นคงต้องรอติดตามกันต่อไป